ได้
สวัสดีค่ะพบกับหยกอร่อยใบธงชัยไข่แดงค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับหนิงอร่อยบายธงชัยไข่แดงค่ะ
สวัสดีครับเพชรอร่อยใบธงชัยไข่แดงครับ
ค่ะวันนี้จะมารีวิวน้ำพริกกากหมูอีกแล้วนะคะแต่ว่าเราจะทานกับ
ผัดผักค่ะ
ผัดผักบุ้งนะคะแล้วก็ไข่เจียวนะคะวันนี้ไข่เจียวเราจะเอาแบบไข่เจียวนิ่มนะคะสูตรของนาปอ ไข่เจียวนิ่มๆมาตรงชอบทานแล้วก็ผักสดนะคะที่มีในตู้นะคะผลไม้ตามด้วย มะม่วงนะคะ ทานกันเลยค่ะ
แล้วกัน
ตักไข่ให้น้องหน่อย อะไรนะคะ
รู้จักมาก
ระวังหกด้วยเด้อ
ระวังหกด้วยเด้ออันนี้นะคะ
อุ้ย
ถุงละ35 บาทนะคะ3ถุง100 บาทนะคะแน่นๆไปด้วยกากหมู
ไม่ ค่ะ
เจียวกระเทียมเจียวหอมเจียวนะคะพริกคั่วเองกระเทียมทุกอย่างทำเองหมดเลยหอมทำเองหมดเลยนะคะด้วยแบบว่าไม่ได้สั่งอะไรมาทำด้วยมือของเราเองเลยนะคะเป็นสินค้าโฮมเมดนะคะสั่งมาได้เลยนะคะ1ถุง35 บาท3ถุง100 บาทนะคะฝากด้วยนะคะ น้ำพริกกากหมู by ธงชัยไข่แดงแล้วก็น้ำพริกเผา by ธงชัยไข่แดงค่ะ ผักสดผักต้มทานได้เลยนะคะ ผัดผักบุ้งค่ะวันนี้ เข้ากันเข้ากัน ไข่เจียวนะคะไข่เจียวนิ่มๆของเรา
อร่อยมากเลยค่ะ
ปล่อยให้หยกขายของละ ขายของให้ลูก
น้ำพริกกากหมู ถุงละ35 บาท3ถุง100นะคะ น้ำพริกกากหมู3ถุงเลยก็ได้ก็3ถุง100เหมือนกันนะคะน้ำพริกเผาก็3ถุง100เหมือนกันนะคะแต่ถ้าจะเอาน้ำพริกกากหมูน้ำพริกเผาแล้วก็น้ำพริกกากหมู3ถุงรวมกัน ก็3ถุงก็100 บาทอยู่ที่5นี่นะคะ อร่อยบอกต่อนะคะ
น้ำกินน้ำนี่ก่อนเอาแก้วนี้
อันนั้นน้ำพี่หยกครับ น้ำอยู่ตรงนู้นครับ
กินไปก่อนเดี๋ยวพี่หยกค่อยไปกินแก้วใหม่ก็ได้พี่หยกไม่ได้กินใช่ไหม ยังไม่ได้กินใช่ไหมแก้วนั้น
อืม
เอาแก้วน้ำออก
น้ำหนูไปหยิบเองครับแม่
ไม่เป็นไร
โอ้ เยอะจัง เยอะ
อร่อยค่ะ วันนี้ตอนเวลาเที่ยงแล้วเนาะ
พาเด็กๆทานผักเยอะๆนะคะ
ตอนนี้เวลาเที่ยงแล้วค่ะใครกินอะไรก็ถ่ายรูปมาบอกด้วยนะคะ
ถ่ายรูปมาอวดกันหน่อย
เมื่อวานพา น้องเพชรไปทำบัตรประชาชน
เมื่อวาน ถ้าใครเห็นในเพจนะคะถ่ายรูปที่วิวแม่น้ำเจ้าพระยาข้างศาลากลาง อำเภอเมืองปากน้ำนะคะสวยมากวิวสวยมาก รอเจ้าหน้าที่ตั้งแต่9 โมงถึงบ่าย 3รอไม่เบื่อเลยค่ะ <laughs> วิวสวยมาก
เราก็ไม่รู้ไงว่าทำที่เทศบาลได้
ด้วยมาตรการเว้นระยะห่างทางเจ้าหน้าที่ก็เลยให้เข้าไปจำนวนจำกัดนะคะ ก็เลยต้องรอนานนิดนึง พวกเราก็เลยรอทั้งวันเลยเมื่อวาน
ก็เมื่อวานก็เลยไม่ได้อัดคลิป
ไม่ได้ทำคลิปเลย
ได้ชมวิวสวยมาก
เชิญชวนเพื่อนๆไปเที่ยวศาลากลางปากน้ำหน่อยลูก
มาศาลากลางนะคะ เราจะได้ชมวิวด้วยออกกำลังกายด้วยนะคะ แต่ว่าออกกำลังกายที่บ้านก็ดีที่สุดค่ะ
วิวสวยเนาะ วิวสวยมากเลยค่ะที่ ศาลากลางปากน้ำสมุทรปราการของเรา ตอนนี้ทางศาลากลางเขากำลังปรับปรุงพื้นที่ด้วย แล้วพยายามทำให้มันสวยแล้วก็ดีกว่าเดิม เชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะเป็นสถานที่ออกกำลังกาย กินใหญ่เลยน้ำพริกกากหมู มีน้ำพริกมีผัดผักมีไข่เจียวแค่นี้นะคะอยู่ได้แล้ว
ผัดผักเพิ่งผัดเสร็จเมื่อกี้เองค่ะสดๆร้อนๆ
อืม อืม อร่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะต่อด้วย มะม่วงสุกนะคะ น่าทานไหมเอ่ย
แม่คะยังหนูไปเอาน้ำก่อนนะครับ
ผัดผักนี่คือเคล็ดลับเลยเนี่ยเราต้องผัดแล้วทานเลยนะคะ ผัดไว้นี่จะไม่อร่อย
วันนี้พ่อไปขายของค่ะ
คุณธงชัยเหรอ
ใช่
วันนี้คุณธงชัยไปขายของฝากร้านที่ตึก อินเตอร์เชนจ์21นะลูก
ที่ซิตี้แบงค์นะคะตึกเอ็นเตอร์เชน21 ชั้น B2 นะคะ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
ชื่อร้าน
ธงชัยก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่แดงค่ะ
ชื่อร้านธงชัยก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่แดงนะคะ ฝากเข้าไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ช่วงนี้นั่งได้แล้วแต่ก็คือต้องเว้นระยะห่างนะคะ สั่งกลับบ้านได้ค่ะ ร้านธงชัยก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่แดงค่ะ กินเลย ไม่ได้ผ่า เผ็ด
อร่อย
อร่อยเอาอีกไหม เอาอีก
จะหมดแล้วนะคะ
อ่า
แม่นี้คงเอาไว้ไหนครับ
ไว้จานหนูนั่นแหละ
กินได้
กินไม่ได้
ไม่ได้ตกกินก็เป็นหมูเขา กินไปเลยก็ได้
เอาล่ะ ฝากร้านหน่อย เอาละไปละ
ร้าน น้ำพริกกากหมู น้ำพริกกากหมูถุงละ35 บาท3ถุงร้อยนะคะ นี่ค่ะ เอาแบบรวดเดียวก็ได้หรือว่าเอาน้ำพริกเผา มารวมกันก็ได้ก็3ถุงก็100 บาทอยู่เลยค่ะ
อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ